ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่ชอบรีวิวนะคะ วันนี้นะคะแม่ชอบรีวิวนะคะ จะมารีวิวแป้งตัว ด้วยความที่ว่า ก็เคยเห็นเขารีวิวกันแหละ แต่ว่าเราก็คือแค่ฟังอะแต่เราไม่ได้เป็นคนใช้เองนะคะ เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้จะอธิบายให้ ให้เข้าใจกันได้ยังไงเนาะ โอเค ตัวนี้นะคะก็คือแป้งของ Baby Bright นะคะ Red Wine Cover Pack นะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกเนาะ ถ้าใครเคยไปเซเว่นจะเห็นอยู่บ่อยๆนะคะ ตัวนี้เขาขายในราคา เก้าสิบเก้า บาทเนาะ สีที่แม่นิวเอามาลองวันนี้วันนี้นะคะ ก็คือสี ยี่สิบสาม Medium Beige นะคะ ตัวนี้เขาเป็นแป้งของ kamart นะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ kamart เนี่ยแม่นิวก็ใช้มาหลายตัวแล้วเหมือนกัน ก็มีทั้งตัวที่ชอบและก็ตัวที่คิดว่าไม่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 ไปต่อดีกว่าก็มีนะคะ แต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะมีขายเอ่อมีคนรีวิวเยอะเหมือนกันนะคะ แม่นิวก็เลยอยากจะลองมารีวิวให้ดูเนาะ ตอนนี้นะคะแม่นิวนะคะ ผิวหน้าแม่นิวก็คือลงมอยเจอไรเซอร์ไปแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวขออนุญาตลงกันแดดแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ เรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ เขาก็ซีลพลาสติกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ หาซื้อง่ายมากทุกคนหาซื้อได้ที่เซเว่นนะ อืม อ๋อ ข้างในอ่ะเขาจะมีแบบเหมือนกับโฟมอย่างนี้ด้วยลองมา เฮ้ย ก็ใส่ใจรายละเอียดเนาะ เอาจริงๆนะคะ เจ้าของเขาน่าจะใส่ใจรายละเอียดมากเลยเนาะ โอเค แป้งก็เป็นตลับกลมๆแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตลับสีไม่ได้มีความมันความวาวนะคะ คิดว่าก็น่าจะแข็งแรงพอประมาณเนาะ เปิดมาข้างในก็เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นมีมีพับให้หนึ่งพับเนาะ แล้วก็เป็นที่รองอีกหนึ่งชั้นเนาะ แล้วก็ยังมีพลาสติกทับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้โอ้โห เยอะไปเปล่านะ โอเคนะคะ เดี๋ยวด้านนี้นะคะ แม่นิวจะลงแบบที่ว่า เอ่อ ไม่ลงรองพื้นนะคะ แล้วก็ด้านนี้เดี๋ยวแม่นิวจะลงแบบลงรองพื้นให้ดูนะคะ ว่าแตกต่างกันไหมระหว่างลงรองพื้นกับไม่ลงรองพื้นเนาะ เดี๋ยวแม่นิวขอฉีด น้ำแร่ใส่กับพับเขาก่อนเนาะ โอเค ด้านนี้นะคะเราจะทาโดยที่ไม่ลงรองพื้นเนาะ แตะไปเลย โอเค กระจกเขาอ่ะอย่าลืมลอกพลาสติกออกนะคะ มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ โอเค ดูทุกคน อันนี้คือ ลงแบบไม่ลงรองพื้นนะคะ แม่นิวลงแบบกึ่งกดนะคะ กึ่งลูบนะคะ ตัวนี้เพราะว่า อืม คิดว่าถ้าลูบอย่างเดียวแบบเนี้ย ไม่น่ารอดนะ น่าจะก็กดด้วยนะ โอเค อันนี้คือหนึ่งรอบของการลงนะคะ จะสังเกตว่ามีความแตกต่างกันอยู่นะ แต่ทุกคนเห็นไหมริ้วรอยนะคะ ที่เป็นรอยแดงๆนะคะ ก็ยังไม่สามารถปกปิดได้ เดี๋ยวแม่นิวขอซ้ำ ขอบิวอีกรอบนึงนะ เขาจะสามารถบิวได้ เอ่อ ได้ถึงขนาด full coverage นะ ทุกคน เหมือนเดิมเลยจ้ะ กดเข้าไป โอเค อันนี้คืออีกหนึ่งรอบนะคะ ที่บิ้วลงไปเนาะ ที่บริเวณช่วง เอ่อ รอยสิวต่างๆ แม่นิวสรุปเลยนะกันนะคะ ด้านที่เราไม่ลงรองพื้นนะ เขาสามารถปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็คือแบบใสๆได้แหละ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ปกปิดได้เลยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้มีริ้วรอยมากๆนะคะ แต่ถ้าคนที่มีริ้วรอยมากๆแบบแม่นิวน่ะ พวกรอยสิวอย่างเงี้ย คิดว่าควรจะต้องลงรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์ก่อนดีกว่าเนาะ นะคะ เห็นไหม อ่า แต่ถามว่าในกล้องอ่ะ มันก็ดูต่างกันแหละ แต่ว่าที่แม่นิวดูจากข้างในนะคะ มันยังมีริ้วรอยต่างๆนะคะ แต่เนื้อแป้งค่อนข้างจะสบายผิวมากๆ สบายมากๆค่ะ รู้สึกว่าบางเบาดีมาก แม้กระทั่งถึงแม้ว่าเราอ่ะจะบิ้วไปมากเลยนะคะ อืม โอเคนะคะ สำหรับด้านนี้เนาะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่นิวจะไปลงอีกด้านหนึ่งโดยการลงรองพื้นก่อนนะทุกคนเนาะ แม่นิวจะใช้ cushion ตัว L'Oreal นี่แหละ โอเคสำหรับด้านนี้นะคะ แม่นิวก็ไปลงรองพื้นมาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาลงแป้งกันเลยเนาะว่าพอถ้าเขาเจอกับรองพื้นหรือ cushion หรืออะไรที่มีการแบบปกปิดไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเนี่ยเขาจะเนียนขึ้นไหมนะคะ เนาะ แต่แบบเนื้อแป้งสบายมากทุกคนแบบดีอ่ะเออ นะคะ อ่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้แม่นิวก็ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่นิวมีความรู้สึกว่ายังไงรู้ไหม พอเขาลงกับรองพื้นนะคะ ก็เนียนกริบนะ ใช้คำว่าเนียนกริบได้เลยนะทุกคน ยังไม่เห็นริ้วรอยอะไรที่แทบจะไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยอย่างนั้นดีกว่านะคะ ก็นะคะที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะคะ ก็คือเรื่องของความเบาสบายหน้านะ ตัวนี้คือแม่นิวไม่เถียงเลย เพราะว่ารู้สึกว่าหน้าบางเบามาก รู้สึกว่า คือเมื่อกี้แม่นิวไม่ได้ลงแบบลูบๆนะ ทุกคนก็เห็นแม่นิวกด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 นะคะ แล้วก็ลงหนาด้วยนะทุกคน มันก็ยังไม่หนักหน้า เคยเห็นไหมเวลาเราลงแป้งหนาๆบางยี่ห้อ เวลาแบบระหว่างวันมัน crack อะก็คือมันเป็นร่องอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวนี้นะแม่นิวคิดว่าไม่น่าจะเป็นเพราะรู้สึกเบาบางเบาสบายมากนะนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าให้แม่นิวแนะนำนะ ควรจะลงกับรองพื้นดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าคนไม่ได้มีริ้วรอยมากก็จะได้ประมาณนี้นะคะ finish look ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าลงรองพื้นก็จะเป๊ะเป๊ะไปอีกเลยนะคะ ตัวนี้ เนาะ อ่ะ ก็สำหรับแป้งตัวนี้นะคะ ถ้ามี สิบ คะแนนเนาะแม่นิวก็ให้ แปดจุดห้า นะคะ เพราะถือว่าเขาแม่นิวให้คะแนนความเบาสบายหน้านะ คือเราสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ สองนะคะ ราคาเขาถูกด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ แต่ที่ตัดประมาณ หนึ่งจุดห้า เนี่ย เพราะว่าเขาปกปิดไม่ดีในลักษณะของการไม่ได้ลงรองพื้นเนาะ ซึ่งแป้งบางตัว แป้งตัวอื่นก็สามารถทำได้นะคะ แต่แป้งตัวอื่นเนื้อเขาหนักกว่านี้นะ Baby Bright ตัวเนี้ย Red Wine ตัวเนี้ยต้องให้เขาเลยนะคะ เรื่องความเบาสบายเนาะ ก็มารีวิวให้ทุกคนได้เห็นความแตกต่างแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้เจ้าตัวนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือ ร้านค้าเครื่องสำอางทั่วไปนะคะ มาดูค่ะ Baby Bright ตอนนี้กำลังเป็นแบรนด์ที่ เป็นที่นิยมนะคะ ก็ยังไงแม่นิวก็ฝากไว้เท่านี้ละค่ะ แล้วถ้าแม่นิวมีอะไรเด็ดๆดีๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แม่นิวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของแม่นิวด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย